พบกันหลังฝนตกนะคะในยามเช้าวันนี้นะคะ พบกับช่อง Marin Channel ค่ะ วันนี้ Marin Channel จะพาเพื่อนๆมาชมบอน อีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คืออะโลคาเซียแบล็คเมจิกนะคะ แบล็คเมจิกนี่เขาเลี้ยงง่ายนะคะ ผิดคาดเลยค่ะ นึกว่าเขาจะเลี้ยงดูแลยากนะคะ เราได้มาแรกๆเนี่ยได้มาต้นนี้เขาจะมีแค่สองใบนะคะ มาแรกๆตอนนี้เขามีทั้งหมดสี่ใบแล้วค่ะ เราเลี้ยงไว้ในร่มให้เขาติดก่อนนะคะ ตอนนี้เอาออกมาแดดนะคะ เพื่อจะให้ใบของเขาเนี่ยเป็นสีดำเข้มขึ้นนะคะ อันนี้ยังไม่ดำเพราะว่าเราเพิ่งเอาออกแดดได้สองวันนะคะ กลัวเขาจะไม่รอดค่ะ เพราะว่าเราเลี้ยงใหม่ต้องรอให้เขาติด ให้รากเขาเดินดีก่อนนะคะ ค่อยเอามา ค่อยเอามากลางแจ้งนะคะ ให้เขาได้รับแดด ตอนนี้เอาออกมากลางแดดแล้วค่ะ ดูค่ะลักษณะดินที่ปลูกนะคะ ตอนนี้รากเขาเดินนะคะ มีรากให้เห็นข้างบนด้วยนะคะ ดินปลูกก็จะประมาณนี้ค่ะ เขาจะชอบดินชื้นแฉะแล้วก็มีน้ำขังนิดหน่อยนะคะ เราก็จะคือปลูกง่ายๆค่ะ เราก็ใช้กระถางธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็ใช้กระมังขนาดเล็กรองน้ำนะคะ ให้เขามีน้ำขึ้นมาสูงหน่อย ส่วนดินเนี่ยก็จะเป็นดินลักษณะดินโคลนนะคะ จะเป็นลักษณะดินโคลนดินเหนียวนะคะ ไม่ใช่ดินร่วนซุย เขาจะชอบลักษณะดินแบบคล้ายๆดินปลูกบัวแบบเนี้ยค่ะ อันนี้เป็นหน่อเล็กที่เราได้มาพร้อมกันนะคะ กับต้นใหญ่ ตอนแรกมาใบเดียวก็คือใบนี้นะคะ ตอนนี้แตกออกมา หนึ่งใบกับอีกหนึ่งหลอดกำลังจะกางใบแล้วนะคะ กำลังจะเริ่มใบใหม่กำลังจะขึ้นนะคะ อันนี้เราก็แยกใส่กระถางเล็กนะคะ ตรงนี้เราก็มีถาดรองน้ำให้เขาเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ก็ติดดีแล้วก็เอาออกมาให้แดดนะคะ เพื่อจะให้ใบของเขาดำนะคะ ถ้าเจอแดดนะคะ เขาชอบแดดนะคะ ไม้ชนิดนี้ นะคะ บอนแบล็คเมจิกเขาจะชอบแดดเขาถึงจะมีสีเข้มนะคะ จะเป็นม่วงเข้มออกดำ นะคะ ต้นนี้ของเราเพิ่งได้มาใหม่เลี้ยงยังไม่ถึงสองเดือนนะคะ โตขนาดนี้แล้ว ตอนแรกไม่รู้ว่าจะเอามายังไงจะเลี้ยงจะไปจะมายังไงนะคะ ส่วนต้นนี้เพิ่งได้มานะคะ เราเลี้ยงประมาณสองสัปดาห์ ใบเก่าที่ได้มาเราตัดทิ้งหมดนะคะเนี่ยก้านใบเก่าของเขา ยังเห็นอยู่ด้านข้างนะคะ เราตัดทิ้งหมดเนื่องจากว่าเราได้มาในช่วงกลางวัน พอมาถึงบ้านเนี่ย ใบของเขาก็เหี่ยวนะคะ ใบเหี่ยวแล้ว เราก็เลย ต้องตัดทิ้งนะคะ รอใบใหม่ของเขา อันนี้เขาแตกยอดออกมาเป็นใบใหม่แล้วนะคะ ตรงนี้เราก็เอาออกมาผึ่งแดดเหมือนกันค่ะ เขาได้แดด เขาจะได้เจริญเติบโตแล้วก็เป็นสีสวยๆอย่างที่เราคาดหวังไว้นะคะ ก็แบบนี้ค่ะ ตอนแรกเราได้มาก็นึกว่าเขาจะเลี้ยงยากดูแลยากนะคะ เนี่ยก็เริ่มโตแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เจริญเติบโตเต็มที่นะคะ ถ้าเขาโตเต็มวัยเนี่ย เขาจะมีใบขนาดใหญ่กว่านี้นะคะ อย่างต้นแม่เขาเนี่ยมีใบขนาดใหญ่นะคะ อันนี้ยังเป็นยังเป็นใบเล็กอยู่นะคะ ก็ จะให้น้ำให้ปุ๋ยนะคะ ต่อไป ก็เลยเอามาโชว์เพื่อนๆก่อนค่ะ ว่าเรามีบอนแบล็คเมจิกมาเลี้ยงนะคะ ก็จากที่ดูแลมาเนี่ยคิดว่าเขาเป็น ไม้ที่ดูแลง่ายอีกชนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อหามาปลูกเนี่ยก็แนะนำเลยนะคะ เลี้ยงง่ายดูแลง่ายค่ะ วันนี้ Marin Channel ก็มีแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Marin Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ